รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร 29 มิถุนายน 2564 ปุ๊กกับมวยมาแล้วนะคะ เช้าวันนี้มาพร้อมกับความสดใสและแน่นอนข่าวสารด้านการเกษตรที่น่าสนใจมีมาฝากมากมายเลย
อืม ค่ะ
ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนสั่งเดินหน้าเต็มที่สำหรับกิจกรรมเฟ้นหาผู้นำโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการเสริมสร้างผู้นำชุมชนสู่ระดับดีเลิศโดยมีตำบลผู้เข้ารอบสุดท้ายจำนวน 18 ตำบลสำหรับผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาทเพื่อนำกลับไปพัฒนาต่อยอดขยายผลในจังหวัดอำเภอตำบลสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนกรมการพัฒนาชุมชนให้ความสำคัญในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงโดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆให้ผู้นำชุมชนมีความรู้คู่คุณธรรมสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาอันจะเป็นการช่วยกันสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดกรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชนให้สามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชนในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนโดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้นำชุมชนจาก 1,000 ตำบล ตำบลละ 15 คน รวมทั้งสิ้น 15,000 คนขับเคลื่อนภายใต้คติพจน์ว่า 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบลสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
การประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นนะฮะกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนที่ อยู่ในตำบลหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศเนี่ยนะครับได้ ลุกขึ้นมาในการที่จะชวนพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านได้ สร้างชุมชนของตัวเองให้เข้มแข็งนะครับ อันประกอบไปด้วยในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารในเรื่องของการคัดแยกขยะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเช่นทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ มีความรักมีความสามัคคีในการที่จะ ดูแลชุมชนนะให้เป็นสังคมแห่งความเกื้อกูลนะครับโดยเรามีตำบลโก่งธนูนะครับ เมืองลพบุรีเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับว่า ในการที่จะให้เห็นภาพง่ายๆว่า ตำบลที่มีความเข้มแข็งเนี่ยนะครับควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ รอบแรกเนี่ยเราชนะกันแล้วนะเราคัดเลือกมาได้18 ตำบลใน 18 เขตตรวจราชการใน 76 จังหวัดนะครับ แล้วก็มอบรางวัล ชนะเลิศระดับเขตตรวจราชการเนี่ยนะครับ ไปตำบลละ 100,000 บาทเพื่อให้ไปใช้ในการที่จะนำไปพัฒนาตำบลหมู่บ้านของตัวเองนะครับให้มี สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะค้นหา Champ of the Champ นะครับหรือ the best of the best โดยการ ให้ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านได้ช่วยพิจารณาตัดสิน
นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 นั้นล่าสุดความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 29,365 รายแบ่งเป็นเกษตรกรทั่วไปจำนวน 28,009 รายและเกษตรกรโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ 5 ประสานจำนวน 1,356 รายมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับตำบล 14,061 รายมีการอบรมกระบวนการเรียนรู้ 4 เวทีให้แก่เกษตรกรทั้งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการวิเคราะห์พื้นที่และวางแผนการผลิตการรวมกลุ่มและการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการดำเนินการและมีการขุดสระเก็บกักน้ำจำนวน 2 รอบทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดและได้เร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมายถูกต้องและทันเวลาโดยเฉพาะการขุดสระเก็บกักน้ำเพื่อให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องปัจจัยการผลิตสามารถเข้าดำเนินการต่อได้ทันทีในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 35.6 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วซึ่งจะได้ดำเนินการโอนจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อไปดำเนินการจัดซื้อปัจจัยการผลิตด้านพืชให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 24,241 รายซึ่งมีแผนที่จะดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2564 ทั้งนี้เกษตรกรประมาณ 3,800 ราย ที่สมัครเข้าร่วมโครงการ เกินจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 กรมส่งเสริมการเกษตรจะเร่งดำเนินการจัดสรรงบประมาณการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านพืชต่อไป ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ครั้งที่ 3/2564 เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2564
LINE ประเทศไทยร่วมกับสติกเกอร์ครีเอเตอร์แถวหน้าและหมอพร้อม Official Account เปิดตัวสติกเกอร์ชุดพิเศษ มาร่วมเป็นวัคซีนฮีโร่กันเถอะ เพื่อรณรงค์ชวนคนไทยฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เพียงเพิ่มเพื่อนกับหมอพร้อม Official Account เพื่อติดตามอาการไม่พึงประสงค์ หลังการฉีดวัคซีนแต่ละเข็มในระยะ 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน และรับหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนเมื่อครบโดส พร้อมรับสติกเกอร์ชุดพิเศษ มาร่วมเป็นวัคซีนฮีโร่กันเถอะฟรี ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 กรกฎาคม 2564 ใช้งานได้ฟรี 90 วัน
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะจะชวนพี่ปุ๊กแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมกิจกรรมดีๆ กับกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ